สวัสดีครับ วันนี้ เราจะไป วัดบูรพา โคกเครือนะครับหลวงปู่เวิร์นคุณิสโกนะครับ และ จะแนะนำเส้นทางที่จะไป วัดบูรพาโคกเครือนะครับ ซึ่ง ห่างจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร นะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา แล้วเราก็ขับรถมุ่งหน้าเข้าไปทาง ตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตามถนนหมายเลข สิบสอง ตัดใหม่ กาฬสินธุ์มุกดาหารนี่แหละครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอยางตลาดนะครับ ระยะทาง จากธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลา ไปจนถึง วัดบูรพาโคกเครือก็ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลนะครับ วันนี้ก็ฝนตกด้วยครับ ฝนตก ปรอยๆครับตอนเช้าอาจจะตกหนักแต่ว่า บริเวณ ธรรมอุทยานของหลวงปู่ ศิลาก็ ยังมี ลูกศิษย์สาธุชน เยอะแยะครับเหมือนเดิมครับ ฝนไม่ใช่อุปสรรคนะครับ นะครับดูท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นธรรมดาครับฤดูฝนนะครับ มันก็ต้องมีฝนตกบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ วัด บูรพาโคกเครือนะครับของหลวงปู่เวิร์นคุณิสโกนะครับ ที่หลวงปู่ศิลาบอกว่าใครอยากรวยให้ไปหา หลวงปู่เวิร์นนะครับ วันนี้เราก็จะถือโอกาส แนะนำเส้นทาง ที่จะไปวัดบูรพาโคกเครือนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจาก ธรรมอุทยานก็ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลนะครับ ก็ถือว่า ไม่ไกลสักเท่าไหร่ครับ ก็ใช้ถนน หมายเลขสิบสองมุ่งหน้าอำเภอยางตลาดครับ นะครับดูครับ ไปเรื่อยๆครับวันนี้ฝนตกด้วยครับผมต้องขับรถด้วยความระมัดระวังครับผม ก็ขับตรงมาเรื่อยๆครับผมขับตรงมาเรื่อยๆครับ มุ่งหน้าไปทาง อำเภอยางตลาดนะครับ ข้ามสะพานข้ามแยกมาก็ตรงมาเรื่อยๆเลยครับ ตามถนนหมายเลข สิบสอง กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ฝนตก ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผม สภาพอากาศ สลัวสลัวนิดนึงครับผม เพราะว่า วันนี้เป็นวันที่ฝนตก ค่อนข้างหนัก ตั้งแต่เช้าครับตอนนี้ก็หยุดแล้วละแต่ว่า ยัง มืดมืดยังสลัวอยู่ครับผม หลังจากเราข้ามสะพานข้ามแยกมาก็เหลือระยะทางอีกประมาณ สิบเอ็ดกิโลนะครับก็จะถึง จุดหมายปลายทางของเรา คือวัดบูรพา โคกเครือนะครับ หรือวัดหลวงปู่เวินคุณิสโกล่ะครับ ไม่ไกลนะครับจากธรรมอุทยานมา ก็ประมาณ ยี่สิบสี่กิโลบวกลบครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆครับ ตามถนนหมายเลขสิบสอง ตัดใหม่ กาฬสินธุ์มุกดาหารครับผม วันนี้ฝนตกด้วยครับ ภาพอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผม อาจจะมี ที่ปัดน้ำฝน ปัด หน้ากล้องบ้าง บางหน้ากล้องบ้างครับก็คงไม่เป็นไรครับ เราต้องขับรถด้วยความระมัดระวังครับผม ฝนตก กลัวถนนลื่นครับเพราะว่าถนนเปียกน้ำนะครับ วันนี้เป็นวัน อาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดนะฮะ ฝนก็ตกด้วยครับ แต่เราก็ ไม่ย่อท้อครับ ไม่หวั่นครับผม เราก็ขับตรงมาเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะไปวัด หลวงปู่เวิน คุเณสโกนะครับ วัดบูรพาโคกเครือนะครับ หลังจากที่ ได้เข้าไป กราบไหว้หลวงปู่ศิลาณธรรมอุทยาน เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เดินทาง มากราบไหว้มาชมความงดงามของวัดบูรพาโคกเครือกันต่อนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับผม ไม่ ยุ่งยากครับ แต่ถ้าฝนตกแบบนี้ก็ ต้องขับรถระมัดระวังหน่อยครับผมไม่ต้องรีบครับค่อยๆขับไปเรื่อยๆ เพราะว่าระยะระยะทางก็ไม่ได้ไกลครับประมาณยี่สิบสี่กิโล ช่วงนี้เป็นฤดูฝนครับ มันก็เป็นธรรมดาที่ฝนจะตกนะ ถ้าฤดูฝนแล้วฝนไม่ตกนี่ลำบากเลยครับ มันก็คงจะเป็นฤดูแล้งไปเลยล่ะ ข้าวปลาอาหารของพ่อแม่พี่น้องของเราก็พืชพันธุ์ธัญญาหารก็คง ปลูกไม่ได้ พากันลำบากเลยล่ะครับถ้าฝนไม่ตก เพราะว่า ช่วงนี้เป็นฤดูทำนากันแล้วด้วยครับ มาเรื่อยๆครับตามถนนหมายเลขสิบสองอำเภอยางตลาดขอนแก่นตรงไปนี่แหละครับ เราก็ ขึ้นตรงสะพานข้ามแยกเพราะว่าถ้าเราแยกลงไปด้านซ้ายมือ ก็จะ เลี้ยวเข้าไปในตัวเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เราก็ตรงไปที่ที่ป้ายบอกว่า อำเภอยางตลาดถ้าเราจะเลี้ยวลงด้านซ้ายนี่มันจะ เข้าไปในตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าตรงไปก็ไปอำเภอยางตลาดไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ ข้ามสะพานตรงนี้ก็ ใกล้จะถึงทางเลี้ยวนะครับ ฝนตกต้องระวังนะครับมีน้ำขังนะครับ เราขับตรงไป สักระยะหนึ่งครับ เราไม่ต้องรีบครับ เพราะว่า ฝนตกถนนเปียกนะครับ จะมีป้ายบอกวัดบูรพาโคกเครือตรงไป นะ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตก ทำให้ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ผ่านบ้านดอนยานางมา อีกประมาณสองกิโลก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ พอมาถึง เค ซี คอนกรีตตรงนี้นะครับ ก็อีกประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลครับผม ก็จะถึงทางเลี้ยว ด้านซ้ายมือ นะครับ ง่ายๆเลยครับ พอผ่านซุ้มประตู ซุ้มประตูจังหวัดตรงนี้นะครับพอซุ้มประตูจังหวัดตรงนี้ซุ้มประตูป้ายของจังหวัด ป้ายเฉลิมพระเกียรตินี่ครับ เราก็ เตรียมตัวได้เลยนะครับเพราะอีกประมาณ หนึ่งกิโลครับ ก็จะถึงทางเลี้ยว ค่อยๆขับรถมาก็ไม่ต้องรีบครับ
เลี้ยวซ้าย
เรามาถึงไฟแดงตรงนี้นะครับ ซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงนี่แหละครับ เลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงเข้าไปเลยครับผม
เลี้ยวซ้าย
พอเลี้ยวซ้ายเข้ามา เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป ตรง ซอยข้างๆนี้อีกนิดนึงนะครับไปทางโรงเรียนอนุบาลสว่างวิทย์ครับ จะมีป้ายสีแดงๆบอกอยู่ว่าวัดบูรพาโคกเครือนะครับเราก็ขับตรงไปอีกประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเรานะครับ ก็เป็นถนนลาดยางครับ ถนนก็ไปมาสะดวกครับ ยิ่งถ้าฝนไม่ตกด้วยยิ่งสบายครับแต่นี่ฝนตกด้วยครับ พอเข้ามาก็เป็นถนน ลาดยางมีป้ายบอกบ้านโคกเครือยินดีต้อนรับ ลาดยางแล้วก็ถนนคอนกรีตครับผม ขับตรงไปเรื่อยๆครับ ถนนคอนกรีตสลับถนนลาดยางครับผม
สามร้อยเมตร เลี้ยวตรงต่อไป
บ้านโคกเครือนะครับ มันจะเป็นถนนภายในหมู่บ้านนะครับเราต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ขับเร็วไม่ได้นะครับอันตรายตรงแล้วก็จะมีป้ายบอกข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้าย ถ้าไปตรงซอย เป็นถนนซีเมนต์จะมีป้ายบอกวัดบูรพาโคกเครือ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ครับ เดี๋ยวเข้ามาครับ ก็เป็นถนนคอนกรีตภายในหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ฮะ วัดบูรพาโคกเครือ แล้วก็เข้าไปหาที่จอดรถได้เลยครับผม โอ้โห รถเยอะมากครับผม เยอะจริงๆ ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ จุดหมายปลายทางของเรา วัดบูรพาโคกเครือนะครับ ถึงจุดหมายแล้วเราก็หาที่จอดรถได้เลยครับ มีที่จอดรถเยอะแยะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ